สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพอเสืออิสานลูกบ้านโคกครับ วันนี้มากินข้าวกับป่นกันครับพี่น้อง เป็นป่นปลาทู ส้มผักพี่น้องส้มผัก ผักอันนี้ผักไส้ผักหน่อไม้พี่น้องข้าวเหนียวสองห่อเลยละครับพี่น้อง กินแต่กับบรรยากาศที่ในห้องเลยละครับ แล้วกินแบบบานๆเข้าพี่น้อง จำป่นพี่น้อง ป่น ส้มผักกาด แนวอยู่แนวกิน เขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่ ผักป่น ผักไส้พี่น้องผักไส้หรือผัก มะระ หย่อนมะระ กินป่นกับแจ่วกับลาบแซ่บ กินง่ายอยู่ง่ายสิล่ะครับพี่น้องตามภาษาลูกอีสานบ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่าย พี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล กินป่นน้ำพอเสือ เขากับป่นละเมื่อนะ ก็พออยู่พอกินอยู่ครับพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้ล่ะ หาอยู่หากิน มีหยังก็กินได้พี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายๆ ต้มหน่อไม้อัดปี๊บ มันเป็นหน่อไม้สดครับหน่อไม้อัดปี๊บ หน่อไม้สดๆคือสิหายากอยู่นำเลยครับ มีเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังได้จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ของ พ่อเสืออยู่ใกล้ทางได้จักหน่อยอยู่ข้างล่าง จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สุขคนนะครับ ขอจบแบบเท่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกกันเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ